บรรยากาศในเวทีนะครับดูคึกคัก ดูลีลาการเชียร์ของหมูอนามันนะครับเสื้อลายนะครับ อดีตผู้สื่อข่าวกีฬามวยของสยามกีฬานะครับ หมูอนามันครับวันนี้มาเชียร์ลูกน้อง ศิษย์รักนะครับ เสื้อแดง นี่ครับหมูอนามันนะครับเสื้อลายนะครับ ดูลีลานะครับช็อตเด็ดวันนี้ นี่ครับอดีตผู้สื่อข่าวกีฬามวยนะครับ หมูอนามันครับ เสื้อลายนะครับ ตอนนี้เป็นหัวหน้าคณะนักมวยไปแล้ว มีการชกยกมือยกนิ้วให้เลย บอกว่าลูกน้องนี่มาดีเหลือเกิน เก่าเก๋าเกม เปลี่ยนชื่อมา3ชื่อแล้วครับ เนี่ยครับทีมงานสั่งต่อแล้วนะครับ จอร์จมหาไทยก็เข้าไปมุม แบบ นี่ครับ เหล่าบรรดากองเชียร์ครับ นี่ครับบรรยากาศในเวทีมาตรฐานนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ประจำวันนี้นะครับ ศึกจิตเมืองนนท์นะครับ พี่สุบันตอแย้มสวนนะครับ เสื้อลาย สีขาวนะครับ หมูน้ำมันเสื้อลายสีเขียว กับทีมงานตอแย้มสวนนะครับ เนี่ยครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ราคาต่อรองน่าจะค่อนข้างหลายช่วงตัว เนี่ยจอร์จมหาไทยนะครับ หมูน้ำมัน ออกตัวเบาพี่หมู ออกตัวเบา
จะออกแล้วตอนเนี้ย
<laughs>